อุ๊ย ที่นี่ที่ไหนเนี่ย แม่พาเรามาเที่ยวเหรอ ใจดีจัง ว้าว มีลานกว้างๆให้เราวิ่งเล่นด้วย รักแม่ที่สุด
เอาเฮ้ย นี่เองเป็นใครเนี่ย มาที่นี่ได้ยังไง หลวงพ่อรับเองเข้ามาใหม่เหรอ
แม่พาเรามาเที่ยวต่างหากล่ะ เดี๋ยวก็มารับเรากลับบ้านแล้ว
โอ้ย มาที่นี่ไม่มีใครได้กลับบ้านหรอก ข้าว่านะ เอ็งถูกทิ้งแล้วแน่ๆ
ฮะ ถูกทิ้ง ทุกชีวิตมีค่า อย่าทอดทิ้งน้องหมาให้กลายเป็นสุนัขจรจัดเลยนะคะ เพราะหากจำนวนสุนัขจรจัดเพิ่มขึ้น นั่นหมายถึงความเสี่ยงของการเกิดโรคพิษสุนัขบ้าก็จะเพิ่มขึ้นตามไปด้วยเช่นกันค่ะ โรคพิษสุนัขบ้ารักษาไม่หาย ติดเชื้อถึงตาย ร่วมกันป้องกันนะคะ